สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่2นะกับการแก้ปริศนาศาลเจ้าครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าหอคอย ซาฮาสุระนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนท้องฟ้ากันนะครับประมาณช่วงแถวๆนี้ที่ผม mark ไว้จะมีศาลเจ้าอยู่นะฮะโอเคเราจะล่อนขึ้นไปกันเลย โอเค ใช่ครับตรงนั้นแหละนะครับ <laughs> ไปกัน แล้วก็ เราลัดได้ปะวะ ไม่น่าจะได้ เอ๊ะน่าจะได้นะเดี๋ยวเราลัดเลยดีกว่า ผมว่าน่าจะทำได้ โอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้ก่อนฮะ นั่นไงเห็นละมันมีหินคริสตัลอยู่นั่นนะฮะโอเคเราเห็นละ ไปเลย เรามาเอาหินคริสตัลก่อน โอเคถึงละ โอเค ก็เดี๋ยวเราต้องเอาหินคริสตัลไปวางที่ฐานศาลเจ้านะฮะเพื่อที่จะเปิดมันนะ อันนี้ผมลองมาที่นี่ก่อนลองดูฮะเผื่อได้ โอเค แล้วก็ วางมันไว้ตรงนี้แหละทีนี้เดี๋ยวเราต้อง กลับไปที่ตรงนู้น ไปได้ไปได้ไปได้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  <laughs> โอเคทีนี้เราก็เอา นี่ฮะ แค่นี้เอง ได้เว้ย เฮ้ยเลยละเลยละ โอเค ง่ายมาก มีกล่องอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอเค ผ่านแล้ว กล่องก็ลองหมุนๆกันนะน่าจะได้แหละไม่ยาก <laughs> วันนี้ไม่เอากล่องละเรารีบเอาศาลเจ้า โอเคผ่านแล้วครับศาลเจ้าที่ชื่อว่าโจโชนะฮะโจโช โอเค เข้าไปข้างในกัน มีอะไรให้ทำอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว โอเค ไม่มีแล้วครับ ก็เปิดหีบ ได้ก้อนพลังงาน แล้วก็เช็คเอาท์ โอเคครับทุกคน ผ่านไปอีกหนึ่งศาลเจ้าครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย